สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้คิดคอนเทนต์ประมาณ 1 ปี คอนเทนต์นั้นก็คือใช่แล้วผมจะเล่นทุกตำแหน่งใน RoV ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมคงไม่เล่นหมดภายในคลิปเดียวหรอกนะ ซึ่งเพราะงั้นคลิปนี้ผมจะมาเล่น support ผมคิดว่าเป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายอยู่ หรือเปล่า แต่ช่างมันคลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน เอาล่ะ เริ่มเกมมาผมก็ต้องเลือกไปที่ support อยู่แล้ว และนี่คือตัวที่ผมเลือกมา ถ้าถามว่าผมเล่นเป็นไหม ตอบเลยว่าไม่ ใช่แล้วผมเล่นไม่เป็น แต่ว่าผมเคยเล่นมันอยู่2ตา ผมมั่นใจว่าผม เล่นมันได้ เปิดมาก็จะไปเอา buff แดงฝั่งมัน แต่ว่ามันเร็วกว่าผม
ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมบอกแล้วผมมั่นใจว่าผมเล่นได้ เอาจริงก็มันก็เป็นตัวที่เล่นง่าย ถ้าผมเล่นไม่ได้ ผมก็ ลบ RoV ทิ้งแล้ว แล้วผมก็ทำหน้าที่ซับเป็นอย่างดี อยู่กับ carry เลี้ยง carry ให้เกิดเร็วๆ บอกเลยว่าผมซับดีมาก บอกเลยว่าซับแบบผมหาไม่ได้อีกแล้ว ทีหน้าแท้งตัวนี้อึดผมเลยไม่กลัวใครสักเท่าไหร่ จังหวะนี้ผมเห็นเพื่อนโดนล็อกอยู่ผมเลยเข้าไป Excalibur ใส่เรียบร้อย ไม่โดน ทอร่าเป็นคนที่น่ากลัวซะเหลือเกิน ผมเห็นโอเมนได้เอานกของผมเข้ากรงผมเลยเข้าไปช่วย และไวโอผมอย่างแรง ซับที่จริงใจและดีแบบผมเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วล่ะ เนื่องจากมันเริ่มเกิดผมเลยอยู่ในช่วงวิกฤต แหมเล่นไวโอผมขนาดนี้ เดี๋ยวเจอ Excalibur อ้าวเฮ้ย บอกแล้ว sup ที่ดีแบบผมอ่ะหาไม่ได้อีกแล้วล่ะ เนื่องจากผมไปไล่ล่าโอเมนจนทำให้โอเมนแค้นและก็เฆี่ยนผมตาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ก็เริ่มซวยอีกครั้งเนื่องจากมันเอา Dark มาบุกบ้านผมและผมไม่อยู่ และโอเมนก็เข้ามา flicker แล้วเอา carry ผมไป1ตัวซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากๆ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมมาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ อยากจะเสียไปเลยมันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ ระหว่างที่ผมเดินก็เจอลูอี้ผมเลยปัดมันทิ้งไม่ให้เข้าบ่อกลับบ้านเพราะว่าผมจะส่งมันเข้าบ่อเองยังไงล่ะ เรียบร้อยครับผมเนื่องจากทีมมันก็เกิดแล้วผมเลยต้องเอา Dark สักหน่อย แน่นอนเลยว่าผมโซนดีมาก มาพูดถึง sup ที่โซนดีแล้วก็ผมอีกแล้วล่ะและทีมผมก็เตรียมพร้อมมากที่จะจบบ้านมัน แล้วผมก็ต้องถ่ายสวยๆให้ได้ flicker เรียบร้อย และมันก็กินเวลาไปประมาณ16นาทีแล้ว เกิดได้ไม่นานเพื่อนผมเข้าไปไฟท์กันอีกแล้วผมเลยต้องเข้าไปช่วย ซึ่งดูไปหลังเกิดก็เหมือนจะสวยมากแต่ว่ามันหนีไปก่อน จึงทำให้ผมเข้าไปคุยกับรากมะม่วงในที่สุด ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าได้ Dark ก็คงชนะแน่ๆแต่ว่ามันก็คงรู้ว่าทีมผมจะเอา Dark มันเลยมากันเยอะเลย และเมื่อตีไปได้สักพักมันก็เข้าไปเปิดเพื่อนผมผมเลยต้องเข้าไปช่วยซึ่งทำให้มีจังหวะในการพลิกไฟสูงไม่มันก็ผมที่จะแพ้ ขนาดนี้ผมต้องชนะแล้วไหม เอลสุเจอฮาคิราชันผมเข้าไปเลยฟิกหนีเลย ต้องใช่แน่ๆ ขนาดผมอยู่ข้างนอกเอลสุยังกลัวผมเลย ฮาคิผมแรงจริงๆ ผมเห็นเอลสุเลยว่าจะเข้าไปถ่ายแต่ถ่ายไม่ได้เลย กลับมาตีโอเมน และผมก็ได้ทำการถ่ายโอเมนไปได้สวยๆ แต่มันก็ฟิกออกได้ ผมก็เลยจะตีป้อมจบให้เร็วที่สุดแต่เห็นเอลสุเลยถ่ายเอลสุสักหน่อยแล้วก็เรียบร้อย แล้วผมก็จบอย่างสวยงาม บอกเลยผมเล่นดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่าผมจะเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ก็เถอะแต่ก็จบอย่างสวยงามได้ดาวด้วย เอาล่ะถ้ามีใครคิดว่าผมเล่น support แย่หรือดีอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าผิดหรือตะกุกตะกะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ไปแล้วครับบุยบุยเอาจริงผมนี่แหละ support จริงใจ